ลำโพง STEG Master Stroke SS 631 ราคาชุดละ 180,000 บาท เป็นลำโพงระดับ super high-end ผมไปได้ชมได้ฟังได้สัมผัสมาจาก ที่ผมไปเป็นกรรมการตัดสินเครื่องเสียงรถยนต์ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ไปยุโรป โอ้โหลำโพง ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ฮอตฮิตมากครับ แล้วผมก็ไปต่อที่ งานแข่งเครื่องเสียงเอมม่าเวียดนาม และตามไปด้วย เอมม่ามาเลเซีย ชุดนี้ โด่งดังและคว้าแชมป์มาทุกสถาบัน อยากได้ เสียงดีแบบสุดๆ ต้อง STEG Master Stroke ลำโพงชั้นนำจากอิตาลี โด่งดัง ในยุโรป ในเอเชีย และในประเทศไทย สวัสดีครับ